ถ่ายคลิปต้องทำเป็นแบบว่า
จากเจ้าชายสุขวอนฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง ที่อับอายแห่งไหลหลง
มวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจ
ยานุศิษย์กลุ่มหนึ่ง ได้ล่องเรือธรรมทวนกระแสน้ำ
ท่านประธานในพิธี คณะข้าราชบริพารในพระองค์ ในโอกาสนี้ ถ้าจะย้อนไป
เลิกเห็นผีหน่อยครับ ทุกวันนี้มันเดินทะลุตัวเมียผมตลอดเวลาครูเงาะในฐานะเป็นนักจิตวิทยาเราทำการพฤติกรรมพยากรณ์คือเราสามารถพยากรณ์คนได้จากสิ่งที่เขาพูดบอกตัวเองว่า คนอย่างข้า เปลี่ยนชีวิตได้ด้วยโชคเท่านั้น เขาไม่เชื่อในตัวเอง คนที่ไม่เชื่อในตัวเองต่อให้มีเงินมากองเขาจะทำให้สุดท้ายกลับไปที่ที่เขาเชื่อ เห็นไหมคะว่าและนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน พระพุทธเจ้าสอนเรื่องมรรคมีองค์แปดข้อแรกเลยท่านพูดถึงอะไรคะสัมเห็นไหม นั่นก็คือนะคะขึ้นเกมคาหูเดี๋ยวครูอธิบายกันเขาคิดทัชสกรีนได้ไอจอสัมผัสหน้าจอเนี่ยค่ะก่อนหน้านี้เป็นปุ่มเนาะ เขาคิดได้ครั้งแรกเนี่ยตอนอยู่ในกรรมฐานนะ ตอนนั้นน่ะคือเขาบอกมันเป็นความรู้ที่หลั่งออกมา นี้ได้เนี่ยพลังงานเราจะสูงมากแล้วสิ่งอันงดงามจะถูกดึงเข้ามาในชีวิตของเรา ครูอยากให้ดูค่ะว่าเฮ้ยคำว่าสัจจะหรือความจริงเนี่ยการตื่นรู้เขาเรียกตื่นรู้คือตื่นรู้ความจริง มัน Amazing ขนาดไหนลองไปดูคลิปนี้นะคะของครูเงาะไปทำเทสมาเทคแรกครู เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะหากคุณพูดคำลบคุณคือคนวางยาพิษให้ชีวิตตัวเอง แต่ถ้าคุณพูดคำที่เป็นสัจจะตลอดเวลาเดินไปไหนอยู่กับสัจจะตลอดอย่างเงี้ยคุณคือคนที่ฟอกธาตุขันธ์ร่างกายตัวเองตลอดเวลานะคะ นี่คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องนำเข้ามา วันนี้คำว่าพระรัตนตรัยมือน้องโบหน่อยนะคะเมื่อกี้มีคนปรบมือมาปอบแปะนะคะ น้องโบของเราเนี่ย เป็นผู้มายืนยันเลยว่าที่พระอาจารย์บอกว่าถ้าเราทำติดต่อเนื่อง จิตสุดท้ายหรือจิตจิตก่อนใกล้ตายพระรัตนตรัยจะมาเองจริงๆโบเคยมีข้อสงสัยว่า แล้วถ้าเราเจออุบัติเหตุอะ มันมันมันจะมาได้ยังไงอะ วันนั้นน้องโบค่ะเป็นโรคเหมือนคล้ายๆช็อตอะค่ะเหมือนเป็นลม ขาดอากาศอะแล้วล้มลงไปและครั้งนั้นเป็นครั้งล้มที่นานที่สุดเพื่อนๆพยายามปลุกเขาก็ ไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้ตอนนั้นเขาไม่มีสติเลยค่ะอยู่ดีเขาก็ร่วงเลย พอร่วงลงไปปุ๊บในจิตของเขาอะค่ะ ตอนแรกเขาเห็นภาพในอดีตโผล่มานะเริ่มเห็นภาพในอดีตแล้ว พอในขณะที่กำลังเห็นภาพในอดีตอยู่นั้นนะเสียงพระรัตนตรัยเข้ามาในจิตอัตโนมัติพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถ น้องโบบอกว่าเสียงนั้นน่ะจึงดึงให้น้องโบกลับมา แล้วโบบอกว่ารู้เลยว่าถ้าเราจะตายยังไงพระรัตนตรัยก็รองรับหากคุณฝึกจนจิตมีธรรมชาติเป็นพระรัตนตรัยรองรับการันตีด้วยนะคะเพราะอันนี้อยู่ในพระไตรปิฎกก็บอกแล้วนะคะว่าปิดอบายภูมิคุณจะไม่มีทางตกสู่อบายภูมิอีกเลยเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานไม่มีทางไปคุณจะเกิดอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างช้าที่สุดแสนกัปคุณจะเข้าถึงธรรมอันเป็นที่สิ้นทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งเสมอ เพราะพระรัตนตรัยเป็นด่านแรกที่เราเรียกว่าโสดาปัตติมรรค ผู้ใดมีพระรัตนตรัยแล้วเป็นผู้เดินทางสู่การดับทุกข์เป็นถ่ายเดียว นะคะ
ทับอารมณ์แล้วธาตุกรรมฐานครับ
โอ้
เด็กท่องธาตุค่ะ ตบมือได้นะคะ ลูก
ธาตุกรรมฐานสี่ธาตุสี่คือธาตุดินเรียกปฐวีธาตุธาตุน้ำเรียกอาโปธาตุธาตุไฟเรียกเตโชธาตุธาตุลมเรียกวาโยธาตุธาตุอันใดมีลักษณะแข็งแข็งธาตุนั้นเป็นธาตุดินธาตุดินนั้นที่มีในกายนี้คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่า
สาธุ
ความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนนี้คือความ
อาตมาพูดถึงเรื่องความน้อยใจไปมีญาติโยมหลายคนมาถาม
เท้าความนิดหนึ่งว่า ท่าน
การระลึกถึงพระรัตนตรัยมันคือการเปลี่ยน อกุศลนั้นแล้วสร้างกุศลขึ้นมาแล้วกุศลก็จะค่อยดึงเราออกธรรมนาวาวังคือ สิ่งที่จะ นำไปสู่การแก้ไขทุกข์และแก้ไขปัญหาให้กับผู้คนในทางสังคมและมีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะนำเรือหลวงแห่งธรรมนี้ เข้าสู่ พสกนิกรที่หวังรอความพ้นทุกข์ ในวันข้างหน้า และเชื่อว่าพวกเราทุกคนจะเป็นหนึ่งในกำลังของธรรมนาวาวังที่จะได้ช่วยเหลือกัน แล้วก็พากันไปสู่ ทางอัน สิ้นทุกข์ ในวัฏสงสาร ขออนุโมทนากับทุกคน
สาธุ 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 พวกเรากราบพระอาจารย์พร้อมกันนะ พวกเราได้ฟังแล้ว สี่เมื่อฟังแล้วนึกอยากกลับไปทำในพวกเราใครฟังแล้วนึกอยากกลับไปทำยกมือให้ครูดูหน่อย อ่าแสดงว่าใกล้แสนกัปแล้วนะคะ แล้วเขาจะชี้วัดว่าแสนกัปตรงไหนรู้ไหม ความเพียรค่ะ เมื่อใครที่มีความเพียรวันนี้กลับไปทำเลยบางคนนี่เพิ่งได้ฟังวันนี้นะ นั่งฟังทำไประลึกพระรัตนตรัยไปด้วย ให้รู้เลยว่าถ้าใครมีครบห้าองค์ประกอบ คุณคือบุคคลที่บำเพ็ญมาแล้ว ได้เจอพระพุทธศาสนามาแล้ว ไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนกัป
เอาข้อมือไปแลกอย่าทำข้อมือหาย ใครที่ทำข้อมือหายแจ้งให้ที่ลงทะเบียนนะคะ วันนี้ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่ครูบา
นะครับ เพื่อที่ไม่ใช่ของสมควรนะครับ